เป็นจุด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 เนาะทุกคนก็คงรู้ถึงแซนถึงต้องไปเชิดดูมันนะ ถ้ามึงอย่าพลาดนะมึงอย่าพลาดมึงอย่าทำ เกินมนุษย์มนามึงเจอแน่มึงโดนแน่อะไรประมาณเนี้ยเงียบจริงๆเงียบวันนี้นะเงียบสองช่องอ่ะ สองช่อง คนมือยาวมือไม่ถึง แต่ทำมือแม่นาคยื่นข้ามประเทศมาเสือกเนี่ยนะ ก็เงียบเกี่ยวกับที่ดินเนาะ แล้วหัวปลาไหลก็เงียบนะหัวปลาไหลมันมีข้ออ้างของมันอยู่แล้วนะเดี๋ยวมันก็บอกมันไม่ว่างเดี๋ยวมันก็โน่นนี่นั่นของมันแหละเราก็มาคอยดูพรุ่งนี้นะก็คือ ที่แซนใจจดใจจ่อรอดูก็คือสวนยางน้อยที่สองคนเนี่ย ถ้าจะถามเป็นคำถามก็พวกคุณกำลังเล่นอะไรกันอยู่ เพราะว่าแซนมองเห็นถึง ตกลงนะ คุณจะเล่นบักน้า แต่มันจะกระทบไปถึง แม่ของ ช่างวอและตัวช่างวอนะเอ๊ะแล้วทำไมช่างวอถึงมีการร่วมมือเหมือนมีการร่วมมือเอ๊ะนี่แหละที่แซนอยากรู้ หรือเพราะว่า 2-3 วันก่อนพวกเขาดื้อดึงว่าไม่จบกูไม่จบนะป้าต่างประเทศลั่นไม่จบ กูทนายก็ลั่นไม่จบเนี่ย ดื้อเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ ห้าวหาญเหรอ กล้าหาญหรือห้าวหาญน่ะ ห้าวหาญไหมไม่รู้ใช้คำไหนนะห้าวหาญมากที่เหมือนมั่นใจมากว่ามันจะไม่มีใครเดือดร้อนหรอกแม้แต่คนที่พวกเขาสนิทหรือ เป็นเพื่อนรักของนางหวายเนี่ยนะก็ ไม่มีอันตรายแน่นอนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ ยายกอไก่หรือช่างวอแน่นอนถึงได้กูไม่ยอมนะป้าต่างประเทศบอกไม่ยอมกูก็ไม่ยอมถึงได้มั่นใจขนาดนั้น นะว่ามันไม่มีอะไรอย่างนั้นจริงหรือพวกเขามั่นใจว่ามันเป็นที่ของป่าจริงเหรอคือไม่เกี่ยวกับแม่ของ ช่างวอหรือตัวช่างวอหรือญาติพี่น้องของช่างวอจริงหรือ มันงงอยู่ตรงนี้แหละแต่วันนี้แซนไปเห็นถึง โพสต์ที่ คุณใหม่โพสต์อะนะเพราะว่าอะไรเอามาตอกหน้าให้กับทนายหัวล้นคนหนึ่งอะนะ มันพูดว่า มันไม่รู้เรื่องนะ ว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนมันไม่รู้เรื่องหรอกตอนนี้มันเหมือนว่า จับไม้ต่อจากป้าที่อยู่ต่างประเทศมือเขายาวไม่พอมาถึง มันเหมือนไปเดินดำเนินการแทนอะไรประมาณนี้ไม่รู้หรอกนะว่าไม่มีชื่อชาวบ้าน มีแต่ชื่อบักน้าแหลนี่แหละนะไม่มีชาวบ้านที่จะโดนผลกระทบหรือเดือดร้อนหรอก เอาอย่างนั้นเหรอแต่วันนี้ที่เราเห็นแต่คุณใหม่เก่งเนาะไปเอามาได้ยังไงเนี่ย คำร้องเรียนของนางบานที่ร้องเรียนออนไลน์อะเนาะ มันนานเท่าไหร่แล้วทุกคนถึงปีหรือยังปีแล้วเนาะน่าจะปีแล้วนะที่เริ่มร้องเรียนอะนั่นมันก็คือการเฟี้ยงงูให้พ้นคอของไอหัวล้นทนายผู้รู้กฎหมายคนหนึ่งแหละนะ ผมไม่ได้มันคือพยายามที่จะ มันเดือดชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆหมู่บ้านแห่งนั้นมันจะลุกเป็นไฟจริงๆนะเท่าที่เรามองเห็นน่ะนะเหตุการณ์มันกำลังที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจริงหลายคนเขาก็มองแบบนั้นอยู่แล้ว ตอนนี้เหมือนคนกลัวจะได้โดนโทษอ่ะได้ ไปโทษมันอ่ะโทษมันว่ามันเป็นผู้ คนนอกที่มาทำให้หมู่บ้านลุกเป็นไฟทำบ้านเดือดร้อนมันเลยบอกไง อ่ะกูนะไอ อะไรนะไอท่านร้องรีบ กูเนี่ยนะไปร้องมึงแค่ชื่อมึงคนเดียวไอ้บักน้องบักน้องนะพี่ไปร้องน้องแค่ชื่อน้องชื่อเดียวนะชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนได้ยังไงนะ ก็เอาจริงๆ ตอนนั้นน่ะนะ อะไรอ่ะตอนที่ สายน้ำร้องเรียนนางหวายอ่ะ มีหลายคนบอกว่าจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อน แม้แต่ตัวสายน้ำหรือ YouTube หลายๆช่องก็ออกมาตาม กฎระเบียบหรือตามกฎขั้นตอนแล้วไม่มีหรอก คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนที่ไหนชื่อไหนแปลงไหนเขาก็จะดำเนินแต่แปลงนั้นตอนนั้นที่มันมีป่าแหว่งออกมาน่ะนะนางหวายมันถึงได้แก้ตัวว่าเขามองเห็นเองนะเขามองเห็นเองนะจริงๆแล้วเขาดูแปลงไหนเขามาตรวจแปลงไหนเขาก็จะตรวจแปลงนั้นเขาไม่สนหรอกนะ นอกจากจะมีคนเจตนาชี้ให้ดูเราเลยมั่นใจว่าที่นางหวายมันเอาเจ้าหน้าที่ลงแล้วก็มีรูปถ่ายป่าแหว่งแล้วส่งไปให้ทนายคนนั้นน่ะเล่นงานชาวบ้านเนี่ย นะมันไม่ใช่มาจากเจ้าหน้าที่เห็นเองทั้งนั้นแหละนะถึงเขาเห็นเขาก็ไม่ดำเนินอะไรทั้งนั้นเขาไม่พูดเขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละนะเพราะว่าเขาจะดำเนินการก็ต่อเมื่อมีคนร้องมีชื่อมีพิกัดมีหลักฐานอะไรเขาถึงจะทำนะ ถ้าใครจำได้ช่วงที่ชุดพยัคฆ์ไพรลงตอนที่ของช่างวอนะ อะไรอ่ะมันเหมือนมีการชี้ผิดแปลงอ่ะ แล้วสายน้ำเนี่ยเหมือนจะรู้ทันไม่ใช่แปลงนั้นไม่ใช่แปลงนั้น แปลงนี้ต่างหากแปลงนี้ต่างหาก คือเหมือนกลัวนางหวายจะสับขาหลอกอีกไงนะก็เลยบอกไม่ใช่แปลงนั้นแล้วท่านพยัคฆ์ไพรบอกว่า เอาแปลงไม่เกี่ยวข้องเราไม่ตรวจนะฮะแปลงไม่ได้ร้องเราไม่ตรวจ นั่นหมายถึงว่าถึงมีอะไรผิดพลาดตรงนั้น ก็ต้องไปร้องอีกที คุณจะมาให้ฉันไปลงตรงแปลงนั้น ตอนนี้ชี้ว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีความผิดตรงนั้น ก็คือเขาไม่สน ถ้าเขาถึงเขาจะเห็น เจ้าหน้าที่เขาจะเห็น คุณก็ต้องไปทำเรื่องร้อง ไปทำเรื่องอะไรหลักฐานอะไรมาให้จบ มีพิกัดมีรูปถ่ายมีคำร้องอะไร เขาถึงจะลงอีกทีหนึ่งตอนนี้เขาเห็นเขาก็ไม่นี่หรอกนะ คือที่แปลงนั้นน่ะนะ ถ้าพูดถึงที่ของสวนยางน้อย มันจะมาด้วยที่ของตรงกลางก็คือพยานปากเอกนะ พยานปากเอกเซนไม่มาอยู่แล้วนะ ก็ให้กรรมเวรมันตามก็แล้วกัน ถ้าวันไหนมันโดนนั่นก็หมายถึงว่าสิ่งที่มันทำดีทำเลวมันก็จะได้รับผลแหละนะ แต่ส่วนอีกซีกหนึ่งไม่ใช่อีกซีกหนึ่งเนาะอีกหัวมุมหนึ่งก็คือแปลงเดียวกันของแปลงที่สองเนี่ยนะแซนมีความงงอยู่ตรงที่ว่าหัวปลาไหลกับ นางแขนยาวไม่ถึงต่างประเทศเนี่ยนะ ทำไมมันถึงได้กล้าแบบไม่จบเนาะเพราะว่า มันถ้ามีตรงกลางมีแค่ที่ของพ่อนกฮูกเนี่ยนะ พวกเขาอาจจะไม่แคร์แล้วก็ได้นะ อย่างเช่น นาง หวายเนี่ยมันก็ไม่ได้ สนิทชิดเชื้อหรือ เป็นพยานปากเอกเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงมันแตกกันตั้งแต่ อดีตสามีเลิกกันละนะมันแตกตั้งแต่ตอนนั้น วันนี้ถ้าเกิดว่าจะร้องสวนยางน้อยไปกระทบกับ พ่อนกฮูกเนี่ยนะ มันก็ พวกเขาก็ไม่แคร์อยู่แล้ว นางหวายก็ไม่แคร์อยู่แล้วนะ แต่นี่คือถ้าพวกเขาไม่ยอมจบ ไอ้สวนยางน้อยเนี่ย แซนว่าสิ่งที่ถ้าโทษจะพอๆกันกับ พ่อนกฮูกเนี่ยนะ คือพ่อนกฮูกมันมีการสร้างไง มันมีสร้างโน่นสร้างนี่อยู่ตรงนั้นนะ แต่ ที่ของนางหวายเนี่ย มันบอกว่าปลูกหญ้าอิสราเอล แต่พอลงตรวจสอบแล้วมันไม่มีนะ คือพ่อนกฮูกเนี่ยก็แรงนะ เพราะว่ามันมีหลักฐานที่คุณไปสร้างอะไรตรงนั้นนะ มันเป็นของคุณนั่นแหละ แต่มันก็แรงพอๆกันกับที่ของนางหวายแปลงที่สองนะ แต่แซนไม่ที่แซนงง